ม้วนเหรอ เห็นไหมล่ะโอ้โหโอ้โหนวดนวดนวด
เห็นไหม
เห็นเห็นนะพอละอย่างนั้นละอ่ะเห็นละ อื้อหือนวดใหญ่เลยมันขมักเขม้นในการนวดมากเลยโหดูดู
ผู้ช่วยผู้ช่วย เดี๋ยวออก รายการช่องสามซะเลยนี่ นี่ร้านนวด
กำลังนวดอยู่
ร้านนวด นี่ช่วยนวดช่วยนวด
ช่องสามเลยนะแจ๊บ
นี่
เป็นข่าวเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเด่นเย็นนี้เลยนี่นี่
จะได้รู้แล้วถ่ายถ่ายหมอไปด้วย
เห็นหน้าเห็นหน้านะน้อง
อืมเห็นเห็นละแค่นี้พอ
ช่วยช่วยหมอนวดนี่ เดี๋ยวออกให้หมดเลย
อืมออกให้หมดเลย
เดี๋ยวก่อนแจ๊บอย่าเพิ่งทาปากก่อน
อืม
ปากไม่แดงหมอปากดำแล้ว
นี
นวดให่ญ่เลยเนาะ รู้ดีจริงๆเลย
เดี๋ยวขอไปตัดเอง เอาลง YouTube ครั้งที่แล้วก็ได้อย่างเงี้ยแหละ
หมอแมวเหรอ ลงแมว